สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Nene Story ค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาขยายพันธุ์เงินไหลมาด่างขาวกันนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เราสามารถซื้อเขาในราคาหลักร้อยนะคะ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ทำรายได้ให้เราเป็นหลักพันหลักหมื่นได้เลยนะคะ ด้วยความสวยงามของเขานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ อย่างเช่นต้นนี้นะคะเราซื้อมาในราคาประมาณ หกร้อย บาทนะคะ เราก็นำเขามาเลี้ยงไว้นะคะ ภายในระยะเวลาแค่ สอง เดือนนะคะ น้องก็โตขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็ตัดตัดกิ่งเขานะคะ แล้วก็ชำสามารถเพาะชำขายได้แล้วนะคะ สองถึงสาม กระถางค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเอ่อเลี้ยงไม้ด่างนะคะ แล้วก็อยากสร้างรายได้นะคะ แนะนำเลยว่าตัวเงินไหลมาด่างขาวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเราลงทุนไม่เยอะขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ แล้วปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะนะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาขยายแบบ ง่ายที่สุดนะคะ ตัวเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยมันสามารถ เอ่อ ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะคะ ทั้งวิธีการควบแน่นนะคะ การปักชำหรือการชำในน้ำนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนใช้วิธีการปักชำค่ะ เอ่อ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ กระถางนะคะ วันนี้นะคะเราจะปักชำกิ่งสักประมาณกิ่งที่มีสัก สองถึงสาม ใบนะคะ ก็ใช้กระถางไซส์ประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ในส่วนของวัสดุปลูกนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ สอง อย่างนะคะ ก็คือจะเป็น เอ่อ เพอร์ไลท์นะคะ กับขุยมะพร้าวค่ะ อย่างที่บอกไปทุกครั้งนะคะ ขุยมะพร้าวเราต้องแช่น้ำนะคะ อย่างน้อย สองถึงสาม วันนะคะ ถึงจะเอามาใช้ได้นะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสค่ะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ สูตร สิบสาม แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปูนแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ เอ่อ สมานแผลเขานะคะ หลังจากที่เราตัดเขานะคะ ส่วนน้ำนะคะ ทุกครั้งเลยจะชอบใช้เป็น เอ่อ น้ำนะคะ ที่ผสมกับตัวแคปทาไซนะคะ เป็นยากันเชื้อรากับ บี วัน นะคะ แบบนี้เราจะใช้ฉีดพ่นหลังจากที่เราปักชำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
นี่นะคะเงินไหลมาด่างขาวต้นนี้เลยค่ะ ที่วันนี้เราจะนำมาปักชำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ต้นนี้นะคะที่จำได้นะคะ ซื้อมาประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ
เราจะ ใช้กิ่งนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นกิ่งบนสุดนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขามีหลอดแทงมาแล้ว แล้วเราก็จะใช้ประมาณที่สามใบนะคะ มันจะปลอดภัยกับกับการขยายพันธุ์ แล้วก็เวลาตัดกิ่งชำนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นรากอากาศตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะตัดเขาให้ต่ำกว่ารากอากาศนะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็กิ่งนี้นะคะ ก็จะติดมาใบที่หนึ่งก็คือใบนี้นะคะ แล้วก็ใบที่สอง แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นหลอดนะคะ แนะนำเพื่อนๆว่าเวลาจะปักชำนะคะ แนะนำว่าอย่างน้อยให้เขามีสักสองใบนะคะ ถึงจะกำลังดีนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูเลย เวลาตัดระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้เขาไปโดนใบใบอื่นนะ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ใช้มีดคมๆตัดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ขาดแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็แกะเขาออกมาจากต้นแม่เนาะ ลากเขาลากอากาศเขาไป ยึดกับ ตัวหลักเลื่อยแหละ เราก็จะแกะรากอากาศเขาออกมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีรากตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็เรามีถึงสามใบแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสมานตรงนี้นะ ด้วยปูนแดงค่ะ สมานแผลเขาด้วยปูนแดงนะคะ ตรงบริเวณนี้นะ ค่ะ แล้วก็ทาที่ต้นเขาด้วยนะคะ ที่ต้นแม่ นะคะ อันนี้วัสดุปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมปุ๋ยให้เขานิดนึงค่ะ เราใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลย ตอนนี้ผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่กระถางเลย ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยนะคะ ประมาณสามในสี่ส่วนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ปักเข้าไปเลยค่ะ ให้รากจมลงไปในวัสดุปลูกเลยนะคะ แล้วก็ กดเข้าไปให้เขาแน่นนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็จะ รดน้ำเขานะคะ นี่นะคะ น้ำที่ใช้รดก็จะเป็น น้ำที่ผสมด้วย น้ำยาเร่งรากนะคะ ก็คือ บี วัน แล้วก็ยากันเชื้อราก็คือแคปทาไซต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นเขาเข้าไปเลยค่ะ จะสังเกตว่าทุกครั้งนะคะเนี่ยจะใช้เป็นตัวฟอกกี้ในการฉีดนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากลดเขาไปแบบแรงๆอะไรเงี้ยค่ะ กลัวรากเขาสะเทือนในช่วงแรกๆเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบใช้การสเปรย์ให้ชุ่ม
นี่นะคะ แล้วเราก็จะนำเขาไปวางในพื้นที่นะคะบริเวณที่ร่มรำไรนะคะ แล้วก็มีแดดส่องถึงนะคะ เราจะไม่อบเขานะคะ จะวางเขาไว้เฉยๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเพาะขยายพันธุ์เจ้าเงินไหลมาด่างขาวของเรานะคะ นี่นะคะ กระถางแบบนี้นะคะ ถ้าตอนนี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ต้นๆเลยนะคะ แล้วแต่ความสวยแล้วก็ลวดลายของใบนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากลองเริ่มขยายพันธุ์หรือว่าหารายได้จากไม้ด่างนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกคนกันไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถทิ้งไว้ได้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบให้ทุกคำถามเลย แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปแบบไหนหรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ